I slow the whole world down for you. If you want me to, I'll make it all up to you. If you want me to, I slow the whole world down for you. If you want me to, I'll make it all up to you. If you want me to.
มาเลยครับ มาเดินมาครับเดินมา มา ค่อยๆเดินครับ ครับ โอ้ หมู่บ้านลึกลับดูดิ มีอะไรบ้างอ่ะ จุดจำหน่ายบัตรเข้าชม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอแม่ก่อนลูก หืม รอแม่ก่อนอุ้ยดูนู่นดูตัวอะไรนู่นน่ะ โอ้เดี๋ยวต้นไม้กินคนนั่นน่ะ
นั่งตรงกลางนั่นน่ะลูก
ไปเลยเล่นนะ นี่ถ่าย
เห็นกลาง
โอ้ไปดูดิ ไปเลยเข้าไปดูเลย ครับในตัวอะไรไปดูสิ ไปดูสิครับ ไปดูสิ อุ้ยแกะเหรอ ฮะ ไหน แกะใช่ไหมดูสิ มาดูทางนี้นี่มาดูทางนี้เนาะ มาทางนี้มาทางนี้ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่ไงนี่ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยตัวอะไรดูสิ กิ้งก่ายักษ์เห็นไหม ไปหามาเลยไปถ่ายรูปกับกิ้งก่ายักษ์เลย ถามมันสิกินข้าวหรือยังถามดิ นะ ก็ไปดูสิครับ ก็ค่อยไปดูสิเร็วๆนี่ไงนี่ตัวสีอะไรนี่
ถ่ายรูปให้หน่อยไป
โดดเลย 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 เข้าไปตรงกลางนั่นสิ เล่นไปตรงกลางนั่นสิ อ่ะ โดดเลยครับ โดดเลย โดดเด้งดึ๋งเลย นี่ชู
ตัวนู้นก็ส่ายหาง
ปล่อยมันเดินไป อ่ะ เดินไปเลยครับ เดินไปเลย แม่ให้ใครรู้คนนะ ปล่อย
อุ้ย น้องดู แม่ขยับมือด้วย
อุ้ย มันขยับมือด้วยอ่ะ มันมีเซ็นเซอร์ไง ไปกว่า ไปจู้นะ อ๋อ มันมีเซ็นเซอร์ ไปยืนเลย ไปยืนเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายให้
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to.